สวัสดีค่ะ เอื้องเองค่ะ จากศูนย์ธรรมชาติวิทยาดอยสุเทพเฉลิมพระเกียรติค่ะ สำหรับตอนนี้เนี่ยเอื้องก็อยู่ที่แปลงปลูกป่านะคะ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราเนี่ยจัดกิจกรรมในเรื่องของการฟื้นฟูป่านะคะ มีการปลูกป่าแล้วก็มีการดูแลต้นกล้า และในโอกาสอันดีวันนี้นะคะ เราก็จะได้ไปพูดคุยกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมในเรื่องของการฟื้นฟูป่า ตั้งแต่การลงเรียนวิชาหลักสูตรเทคโนโลยีการฟื้นฟูป่าในรูปแบบออนไลน์นะคะ รวมถึงมาร่วมกิจกรรมต่างๆของทางศูนย์ดอยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขาเลยค่ะ
หมามุ้ยนะคะ พี่หมามุ้ยเป็นคนลำพูนค่ะ
ค่ะ พี่มาเข้าร่วมกิจกรรมของทางศูนย์ดอยเนี่ยอยากให้เล่าในเรื่องของจุดเริ่มต้นว่าเป็นมายังไงค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มต้นจากที่ตัวเองเป็นนักเรียนของเอ่อหลักสูตรฟื้นฟูป่าเทคโนโลยีฟื้นฟูป่ารุ่นที่สองค่ะ แล้วก็พอเราได้ได้เรียนรู้อะค่ะ เราก็เลยอยากจะเห็นพื้นที่จริงมาศึกษาพื้นที่จริงก็เลยเห็นทางศูนย์ดอยประกาศรับจิตอาสาก็เลยมาร่วมกิจกรรมมาค่ะ
ค่ะ แล้วที่พี่ลงเรียนนะคะ หลักสูตรเทคโนโลยีการฟื้นฟูป่าเป็นยังไงบ้างคะ เรียนแล้วได้ความรู้อะไรยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะตอนตอนแรกๆอ่ะที่เราแบบไปไปเดินป่าไปเที่ยวป่าเรายังจินตนาการไม่ออกเลยว่าป่าที่เรายืนนั่นน่ะเราไม่มีความรู้ค่ะที่ป่าที่เราไปเที่ยวที่เรายืนอยู่นั่นน่ะเป็นป่ายังไงแล้วก็เอ่อจุดที่ที่เขาเรียกว่าเอ่อการเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยเป็นเป็นแบบไหนค่ะดังนั้นน่ะก็เลยสนใจที่จะไปลงเรียนในหลักสูตรนั้น
ค่ะ แล้ววันนี้ได้มาพื้นที่จริงแล้วนะคะ ที่แปลงปลูกป่าเนี่ยพี่โป่งแยงใน วันนี้พี่มาทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็มาดูแลต้นไม้ค่ะใส่ปุ๋ยแล้วก็กำจัดวัชพืชค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วโครงการนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นโครงการระยะยาวถึงสองปี แล้วก็จะต้องใช้งบประมาณในการช่วยกันดูแลต้นกล้าต่างๆทั้งหมดถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ต้นในพื้นที่สี่ไร่นะคะ ทางศูนย์ดอยของเราก็เลยมีการรับบริจาคเงินเพื่อใช้การดูแลกล้า เอ่อ ไม่ทราบว่าตรงนี้พี่สนใจเข้าร่วมในการของบริจาคเงินไหมคะ
ค่ะก็หลังจากที่มาร่วมงานกับกับทีมงานนะคะก็เห็นว่าหลายๆอย่างเรามีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะก็มันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ที่ดีมากอะค่ะที่เราคนคน ทั่วๆไปจะมีโอกาสได้ร่วมกันดูแลรักษาป่า แม้แต่ถ้าเราอ่ะไม่มีเวลามาเอง แล้วก็ร่วมสนับสนุนในเรื่องของเงินบริจาคอะค่ะ ตัวนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอยากจะขอให้พี่มุ้ยเนี่ยช่วยเชิญชวนนะคะทุกคนที่สนใจทั้งมาร่วมในเรื่องของกิจกรรมฟื้นฟูป่าทั้งในการเรียนของหลักสูตรแล้วก็ในเรื่องของการบริจาคหน่อยค่ะ
ค่ะ ส่วนแรกนะคะ อยากจะเชิญชวนให้มาสัมผัสกับต้นไม้ นอกจากที่เราปลูกเองแล้ว เราก็มาดูแลรักษา เหมือนเขาเหมือนเป็นเป็นครอบครัวเดียวกับเรา เพราะว่าเราปลูกเขา เขาอาศัยเรา และสุดท้ายเราก็ต้องมาอาศัยให้ให้เขาได้ช่วยเหลือในเรื่องของความอากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของการบริจาคก็ เนี่ยค่ะ ทุกทุกอย่างต้องดำเนินการ เรามีค่าใช้จ่าย ก็อยากให้ทุกคนร่วมบริจาคเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มุ้ยมากเลยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมดีๆกับทางศูนย์ดอยของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ